สวัสดีครับผม สวัสดีพี่ๆเพื่อนนะครับผม เดี๋ยวมื้อนี้นะครับผมจะพา มาชมนะครับ ไม้นิยมนะครับไม้ยอดยอดนิยมนะครับ อัปเดตให้ ให้ให้ชมราคาอีกสักรอบหนึ่งนะครับเนาะเกี่ยวกับสายฟิโลนะครับผม ลุงเกษตร กับมักสายฟิโล ก็เลยอยากจะมาอัปเดตนะครับให้พี่ๆเพื่อนได้ ได้ทราบราคากันอยู่ในโคเรียนะครับเนาะ อยู่ในเกาหลีใต้นะครับผมว่า ราคาจะถูกหรือว่าจะแพงนะครับ หรือว่าจะแพงกว่าไทยนะครับ เพราะว่า มีพี่ๆเพื่อนนะครับ ทักมาอยากได้นะครับ อยากได้หลายนะครับ ลุงเกษตรก็เลยจะพาไปชมเนาะว่า ราคานะครับ ผม แพงบ่นะครับ ผม ลุงเกษตร กะ กะจะผ้าเนี่ย กะจะเนี่ยประมาณนี้นะครับผม ประมาณนี้เดี๋ยวเดี๋ยวไปเบิ่งป้ายราคากันเนาะว่า จะถูกหรือจะแพงเนี่ยสวยงามมากนะครับผมหนุ่มเดียวหนุ่มเกษตรจะเอาไป จะเอาไปปลูกนะครับปลูกไว้ประดับไว้อยู่ห้องแต่ว่าอยู่ห้องกับบ่มี บ่มีช่องช่องแดดเนาะบ่มีช่องที่รับแสงแดดได้เนาะมันก็ มันก็ จะบ่งามนะครับผมสีสันหรือว่าความ การเจริญเติบโตนะครับจะจะบ่ใหญ่นะครับ ถ้าเฮาเลี้ยงนะครับ ให้ได้รับแสงแดดที่เพียงพอ นะครับ แดดลำไรลำไรนะครับ ต้นเขาจะใหญ่ไวสวยสมบูรณ์ นะครับสีเขาจะอ่า ออกด่างให้เห็นสวยๆเนาะเนี่ยประมาณนี้ ไอ ชุดนี้จะเป็นชุดต่อนะครับตัดนะครับชุด ตัดไปแล้วตอหนึ่งนะครับเนี่ย รอยตัด นะครับ ตัดไปแล้วตอหนึ่ง งอกมาใหม่แล้วนะครับยิ่งตัดยิ่งสวยยิ่งตัดยิ่ง นะครับตัด ตัดขยายตัดขยายไว้นะครับผม เดี๋ยวจะพาไปชมราคาเนาะว่าเขาขายเขาติดราคานะครับขายเท่าไหร่นะครับอยู่ที่เกาหลีแต่นุ่มเกษตรไปเห็นป้ายนะครับคร่าวๆอยู่นะครับอาจจะถูกกว่าอยู่ไทยเฮาอยู่นะครับ เพราะว่า บางเทื่อไม้พวกนี้นะครับ ทางเกาหลีก็เจ้าเลี้ยงยากนะครับเพราะว่าซึ่งลูกค้านะครับซึ่งลูกค้าเขาซื้อไปแล้วนะครับมันบ่มีมันเขาบ่มีพื้นที่คือจังอยู่ไทยเฮานะครับเพราะว่าปัญหา อ่าสำคัญนะครับผมก็คืออากาศเนาะ ประเทศก็เจ้า ฮ้อนนะครับหน้าหน้าร้อนนะครับประมาณ สี่ ห้า หกเดือนเนาะ เวลาร้อนก็ร้อนจัดนะครับพอเวลาสู่เข้าสู่หน้าหนาวนะครับผมต้นไม้ซุมนี้นะครับเขาบ่มีพื้นที่เก็บเนาะ ไว้บ้านเขาบ้านเขาก็ ถ้าเอาไว้ในบ้านนะครับ กะบ่ได้รับแสงแดด บอกง่ายๆก็คืออุณหภูมิ ประเทศเขามันบ่ได้ เขาก็เลยบ่ค่อยนิยม ซื้อหากัน เท่าไทยนะครับไทยเฮานิยม นิยมนิยมมากกว่าเนาะเพราะว่าดินฟ้าอากาศนะครับดินฟ้าอากาศของเราได้เปรียบนะครับผม การเลี้ยงสายฟิโลก็เลย อ่าเป็นที่นิยมนะครับแถว ทางไทยเฮานะครับ แต่ว่าส่วนบ้านก็เจ้าเนี่ย จะขาย จะขายบ่ค่อยบ่ค่อยบ่ค่อยดี เท่าพวก อ่ามอนสเตอร่านะครับพวกที่อยู่ในร่มได้ที่อยู่ในบ้านได้นะครับผมเนี่ยเขาจะฮิตนิยมนิยมแบบ อ่าพวกมอนสเตอร่านะครับ ที่ว่าสามารถปลูกใน ในร่มได้อยู่ในบ้านอยู่ในออฟฟิศได้นะครับเขาจะนิยมแบบนี้หรือว่าไม้กระถางที่ว่าสามารถอยู่ในร่มได้แต่พวกนี้นะครับถ้าอยู่ในร่ม เขาจะบ่งามเขาจะบ่มีความเจริญเติบโตนะครับ เขาจะชอบนะครับแสงแดดรำไรนะครับหนุ่มเกษตรเลี้ยงมากนะครับหนุ่มเกษตรสังเกตมาก บางต้นนะครับปลูกปลูกพร้อมกันแต่ว่าไม่ได้รับแสงแดดหรือว่า ไปอยู่มุมอับนะครับผมไปอยู่มุมที่ไม่ได้รับแสงแดดคือยังเพื่อนๆ ต้นอื่น ต้นนั้นจะบ่ใหญ่นะครับจะ ขิงแคะแกนนะครับก็เลย จะมาอธิบายอัปเดตเล็กๆน้อยๆนะครับนี่แหละปัญหาก็คือ เป็นหยัง ทางไทยเฮาคือนิยมกันเลี้ยงสายฟิโลนะครับสายฟิโล เพราะว่าอากาศทางไทยเฮามันดีนะครับ หนาวกะ เอ่อหนาวกะหนาวบ่ทอ ทางเกาหลีก็เจ้าทางต่างประเทศนะครับเนาะ ทางไทยเฮากับ เลี้ยงได้สบายนะครับผม เพราะว่าพวกนี้นะครับเพราะว่าต้นไม้ พืชทุกชนิดนะครับ ถ้าอยู่ในสวนถ้าบ่มีเครื่องปัดความปัดปรับอากาศนะครับท่านถ้าบ่มีพวก เครื่องปรับความอุ่นปรับอุณหภูมิ ต้นไม้เนี่ยจะบ่ใหญ่เลยครับผม จะจะขี้แคะแกนนะครับ แล้วบางต้นที่ทนต่อความความหนาวเย็นบ่ได้ก็ตายนะครับ ดังนั้น พวกสายฟิโลนะครับทางเกาหลีก็เจ้าถึงบ่ค่อยนิยม เท่าไหร่นะครับส่วนมากจะมีแต่ทางต่างชาติมาเอา นะครับหรือว่าส่วนหน่อยที่ซื้อไปนะครับ ถ้าเขามี อ่าโล่ง ปรับอุณหภูมิของเขาเขาก็ค่อยซื้อไปแต่ถ้าส่วนมาส่วนมากเขาบ่ค่อยซื้อนะครับผมเขาจะซื้อพวกนี่แหละพวกไม้ฟอกอากาศ อยู่ในบ้านนะครับพวก อ่าปาล์มนะครับพวกปาล์ม ไอ้หมากเหลืองนะครับผมแล้วก็จะเป็นพวก อ่า ทินแลนเซีย นะครับ ไม้อวบน้ำ นะครับส่วนมากเขานิยมแบบนี้ เดี๋ยวโอเคนะครับผมเดี๋ยวจะ พาไปชมราคากันเนาะ ฟิโลเดนดรอนนะครับ Pink Princess แล้วก็ Black Cardinal เนาะเดี๋ยวจะพาไปชม ในสวน เนี่ยพี่ๆเพื่อนที่อยู่ไทยนะครับต้องการไลฟ์นะครับกับนุ่มเกษตรก็คุยกับเฒ่าแก่ไว้แล้วแหละนะครับถ้าต้องการก็คอมเมนต์มานะครับผมเดี๋ยวนุ่มเกษตรจะเอาข้อมูลให้แต่เราจะลองถามเฒ่าแก่ว่าเฒ่าแก่สามารถส่งไทยได้บ่นะครับผมเดี๋ยวตามไปชมกันว่าราคาแพงบ่แพง นะครับ นี่แหละ อันนี้ขาย เนี่ย พร้อมที่จะขายถ้าเขาว่าขายบ่ค่อยออกนะครับผมเพราะว่ามันเป็นไม้ที่ ชอบแสงแดดรำไรเนาะ นะครับ โอเคครับตามไปลงราคากันเนาะมาบอกหลายแล้ว อันนี้ก็ต้นกล้วยเนาะ กล้วยนะครับจะออกแบบออกสีด่างเนาะแต่ว่า เป็นกล้วยพันธุ์กินได้นะครับ สวยงามแล้วก็ราคานะครับผมให้เมืองราคากล้วย ก็สี่หมื่นวอนนะครับก็เป็นเงินไทยกับพันต้นๆนะครับพัน พันพัน พันเอ็ดพันสองนะครับผมประมาณนั้นเนาะ เดี๋ยวจะพามาชมราคานะครับผม ชมราคาของสายฟิโลเนาะแล้วก็จะมีพริ้งขาวนะครับ อันนี้พริ้งขาว เนี่ยเล็กๆนะครับยังไม่โตเพราะว่าเมืองหนาวจะเลี้ยงยากมากนะครับผม เนี่ยเป็นไม้ที่เลี้ยงยากเพราะอะไร ขนาด มีอุณหภูมินะครับมีเครื่องปรับอุณหภูมิ ส่วนมาก เอามาไว้แบบมันมันจะมีสองชั้นนะครับผม อ่าชั้นที่ ชั้นบนนะ จะมีต้นไม้อยู่ชั้นบนเนาะเนี่ย แล้ว เขาอยู่ อ่า ชั้นล่าง เขาอยู่ชั้นล่าง บ้านนี้เขาไม่ได้รับแสงแดดนะครับผมเนี่ย หลายเดือนแล้ว บ่ใหญ่บ่โตนะครับผม ไม่โตไม่ไปไหนเลย นะครับ พริ้งขาว อันนี้นำมาจากศรีลังกาทั้งนั้นนะครับผม นำมาจากศรีลังกาทั้งนั้น นุ่งนุ่งเกษตร อ่าอ่อนซ่อนหลายนะครับก็เลยมาอัปเดตนะครับใหม่ราคาเนาะ เพราะว่าตอนนี้นิยมมากนะครับที่ไทย แล้วก็รู้สึกว่า อ่าเหลือน้อยนะครับ เนี่ยเดี๋ยวนุ่งเกษตรจะมาพามาชมราคาเนาะ ตะกี้ขาย เท่าไหร่ล่ะ สองหมื่นสี่ สองหมื่นสี่บอล แต่ตอนนี้ลดเหลือ หมื่นหก หมื่นหกพันแปดร้อยวอนกาตีไว้นะครับคร่าวๆก็คือห้าร้อยหกร้อย แต่ละต้นนะครับเนี่ยอันนี้จะเป็นพิงค์ขาวจะสวยนะครับผมถ้าเลี้ยงดีได้รับได้รับแสงแดดที่เพียงพอ นะครับแต่ลำไรลำไร ดินพยายามดินเช็คดินนะครับพวกนี้เพราะว่าเนื้อมะพร้าวส่วนมากมันจะเป็น เป็นล่าง่ายเป็นเป็นเป็นล่าง่ายแล้วก็ พวกแมลงนะครับช่อนไช่เยอะนะครับเขาก็ดูแลนะครับถ้าว่าตัวเขาก็สามารถถอดมานะครับ เอามาล้างใหม่แล้วก็เปลี่ยนดินใหม่ เลี้ยงใหม่นะครับผม อันนี้นะพิงขาวนะครับราคาตอนนี้ก็อยู่เกาหลีเนาะ ราคาตอนนี้อยู่ประมาณหกร้อยไทยหกร้อยนิดๆนะครับผม ไอ้ส่วนพิง พิงเนี่ยพิงสีชมพูเนี่ย ไอ้ตัวนี้นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นราคา เท่ากันกับไอ้ตัวพิงขาว หกร้อยต้นๆสวยงามนะครับนุ่งเกษตรมักแห้งถ้านุ่งเกษตรอยู่ไทยเนี่ยนุ่งเกษตรจะรับตะพิงนะครับผมรับสายฟิโลมาขายอย่างเดียวจะ ขยายพันธุ์สายฟิโล เล่นสายฟิโลอย่างเดียวเลยนุ่งเกษตรมัก มักเพราะอย่างเป็นไม้เลื้อยแล้วก็ปลูกใส่กระถาง นะครับหรือว่าจะแขวนโชว์ ก็สามารถ เฮ็ดได้ นะครับแขวนโชว์กับงาม แล้วก็ ลักษณะเด่นนะครับเขาอยู่ที่ใบเนาะนุ่งเกษตรชอบใบ แล้วก็เป็นไม้ที่เลี้ยงง่าย ชอบแสงแดดลำไร นะครับสายฟิโลตัวนี้สวยเดี๋ยวมาดูกระถางใหญ่ขึ้นหน่อยนะครับ ใบประมาณ สอง สอง สี่ หก เจ็ด แปดใบประมาณนี้เนาะ ราคาอยู่ที่ สามหมื่น วอน พัน ต้นๆนะครับผมแต่ ลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมลดสามสิบตอนนี้ลดสามสิบเพราะว่าขาย อ่าออกช้าหน่อย เพราะว่า เขาบ่ค่อยนิยมกันเท่าไหร่ แต่ก็มีอยู่เป็นเป็นอ่าคนบางส่วนบางกลุ่มนะครับผม เอ่อราคาตอนนี้ก็สองหมื่น สองหมื่นหนึ่งพันวอน ประมาณนี้ นะครับสองหมื่นหนึ่งพันวอนก็เป็นเงิน เกือบพันนะครับผมประมาณเจ็ดแปดร้อยบ่ประมาณนี้นะ เนี่ยให้ชมกัน ชมราคากันเนาะอันนี้ประมาณ หกร้อยไทยนะครับสองตัวนี่ อันนี้ก็ ประมาณเจ็ดแปดร้อยนะครับ ตีไว้เกือบพันโอเคครับสำหรับคลิปนี้มันยาวเลยนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่เนาะ พี่ๆเพื่อนนะครับมีหยังก็ทักทายกันนะครับสอบถามกันได้เนาะเล็กๆน้อยๆนะครับ โอเคครับผมสวัสดีครับ